Civic FC อาการใหม่ครับ แค่เดินหน้าเกียร์ก็กระตุกตึ๊ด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 แล้วก็เช็คโค้ดโชว์ด้วย เดี๋ยวเรามาชมกันแล้วกันว่าวันนี้จะแก้ไขกับมันยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่วงของเราครับ ซ่อมรถยนต์บ้านๆครับ สวัสดีครับผมผมปั๊บ Squad นะครับ วันนี้มาที่ Squad Service Center อีกครั้งครับผมกับรถคันใหม่ของลูกค้านะฮะซึ่งลูกค้าเองเนี่ย มีอาการปัญหาก็คือ Civic FC ขับอยู่มีอาการ รถเหมือนกับเดินหน้าแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรสะดุดอะเออตึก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 แล้วก็ มีเช็คโค้ดเด้งขึ้นมาในเป็นโค้ดที่เกี่ยวกับพวก transmission เกี่ยวกับพวกเกียร์ระบบเกียร์โดยตรงนะครับผมซึ่งอาการแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหนักเลยต้อง overhaul แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากที่ดูจากโค้ดแล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือในเคสแบบนี้เนี่ยเราเราจะต้องผ่าไส้ในออกมามาดูก่อนว่าปัญหาของมันเนี่ยมันคืออะไรกันแน่เพราะว่าการที่รถเนี่ยขับเคลื่อนออกไปเนี่ยปกติเราเหยียบคันเร่งรถมันต้องออกเดิน smooth ถูกต้องนะครับแล้วเราถอนคันเร่งอาจจะมีบ้างที่มันแบบอึกอึกอ่าอะไรอย่างนี้คือเล็กๆน้อยๆเนี่ยอันนี้พอพอเข้าใจกันได้มันอาจจะแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรในสมองเกียร์เยอะแยะสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าในเคสแบบนี้เนี่ย เเราตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วในส่วนของเพลาในส่วนของระบบไฟระบบอื่นๆของเกี่ยวกับเกียร์เนี่ยทั้งหมดแล้วเนี่ยข้างรอบนอกเนี่ยดูไม่ค่อยออกดูไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่า ยังไงแล้วก็ต้องยกเกียร์อยู่ดีเคสนี้ครับเราต้อง overhaul เกียร์นะครับในส่วนของ CVT นะแต่ว่าหนักขนาดไหนเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปชมเอาละกันบอกอาการคร่าวๆให้ฟังก่อนว่ามันเป็นแบบนี้ครับ โอเคครับมาอัปเดตกันต่อนะพอดีเพิ่งวิ่งเสร็จ <laughs> ก็เลยช่างได้ทำทำการ overhaul เกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนส่วนหนึ่งที่เราเอาออกมาให้ท่านผู้ชมได้มาโชว์ให้กับท่านผู้ชมได้เห็นแล้วก็เห็นภาพตามแล้วกันนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนอุปกรณ์ที่เราได้ทำการเปลี่ยนนะครับแล้วจริงๆแล้วมันจะมีแบบพวกซีลต่างๆที่อยู่ข้างในเกียร์ด้วยอีกเช่นกันอีกเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าในปัญหาเลยเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณนี้ที่เราค่อนข้างเห็นชัดซึ่งปัญหาของตัว รถเนี่ยย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันกับปัญหาที่ลูกค้านำรถเข้ามาเนี่ยก็คือในเรื่องของรถเนี่ยขับแล้วอ่ะมันมันเหมือนกระตุกตึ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 กอยู่ตลอดเวลา แล้วมันไม่เดินหน้าไปกล่องเข้า safe mode นะครับแล้วก็โค้ดที่เด้งออกมาเป็นเกี่ยวกับ transmission นะครับก็คือเป็นในเรื่องของระบบเกียร์เนี่ยแหละนะฮะที่ส่งกำลังไปไม่ได้นั่นเองนะครับผมก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาและเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าในการ overhaul ครั้งนี้เราซ่อมจบเรียบร้อย อีกอย่างหนึ่งคือปัญหาที่เห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับก็คือเรื่องแรกเลยที่เรา ทำการตรวจเช็คแล้วรื้อออกมาเนี่ยคือหนึ่งเลยน้ำมันดำน้ำมันเกียร์เนี่ยค่อนข้างที่จะดำมากนะครับเราพอเราได้ถอดกองเกียร์ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นชัดนะครับอันนี้คือจะเป็นฝานะเนี่ยเห็นเป็นโคลนนะเป็นโคลนแล้วก็เป็นเศษเศษเศษไว้เม็ดเต็มเลยค่อนข้างชัดนะว่าแบบเออมันเป็นเหมือนแบบเศษของผ้าคลัตช์เนี่ยที่มันยุ่ยออกมานะครับแล้วก็เศษของ ซี วี ที ที่มันลุ่ยออกมาเนี่ยไปเข้าไปอุดตันนั่นเองเนื่องจากสาเหตุที่ลูกค้าไม่ค่อยเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับผมต่อมา oil นะครับนี่อันนี้คือ oil เกียร์นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น oil CVT ที่ติดอยู่กับตัวเกียร์ที่อยู่ข้างหน้าด้านนี้นะครับซึ่งจะมี oil เกียร์เนี่ยมีหน้าที่ที่ หล่อเย็นเพื่อให้น้ำมันเกียร์เนี่ยลดอุณหภูมิลงนั่นเองนะครับอันนี้คือของเดิม standard จริงๆมันจะมีของแต่งด้วยน้ำเนี่ยมันจะเป็นน้ำที่ออกจากหม้อน้ำนะครับวนอยู่ในหม้อน้ำนะแล้วก็วนท่อมาหาที่ oil เกียร์ตัวเนี้ยนะครับเป็นเข้าและออกนะครับเพื่อให้อุณหภูมิใน oil เกียร์เนี้ยเย็นลงเนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อท่อน้ำมันเกียร์ที่เข้าไปวนแล้วมีน้ำมากระทบอยู่ด้านหลังนี่แหละนะครับแต่ว่าปัญหานี้เนี่ยที่เราค่อนข้างเจอแล้วก็ไม่บ่อยแต่ก็มีเจออยู่บ้างนะครับก็คือ oil เกียร์เนี่ยแตกนั่นเองเลยทำให้มีส่วนผสมน้ำเปล่าเข้าไปผสมอยู่ในน้ำมันเกียร์ด้วยเช่นกันเลยทำให้เกิดการหล่อลื่นน้อยลงอ่างงไหมต่อมาพอมันมีน้ำเข้าไปใน oil เกียร์เนี่ยแล้วในระบบเกียร์เนี่ยมีน้ำเข้าไปเป็นส่วนเป็นส่วนผสมไปแล้วเนี่ยทำให้ระบบต่างๆที่ที่จะต้องหล่อลื่นเนี่ยทำให้เกิดติดขัดนั่นเองนะครับพอมาติดขัดเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะตรงนี้เลยก็คือหนึ่งเลยครับจะเป็นในส่วนของผ้าคลัตช์นะฮะ ตัวแผ่นรองคลัตช์เนี่ยค่อนข้างเห็นชัดว่ามันเขาเรียกอะไรมันไหม้ นะครับมันไหม้นะเห็นสีทองทองเนี่ยมันไหม้ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะต้องเงาๆแบบนี้ นะอ่าอันนี้คือแผ่นรองคลัตช์อ่าเมย์มันลองดูดิว่ามันมันรองกันยังอีท่าไหน จริงๆแล้วมันจะเป็นผ้าซ้อนกันแบบนี้นะครับอ่าก็นั่นแหละเอาคร่าวๆพอประมาณนี้ก็พอ เออนั่นแหละมันจะซ้อนซ้อนทับทับทับกันอย่างนี้สองตัวนี้เขาเรียกว่าชามสไลด์ อ่ะ
สไลด์ ซี วี ที
อ่ะชามสไลด์ ซี วี ที นะตัวสองตัวนี้มันจะมีแบบกดและแบบ ดัน
อ่าตัวแบบกดแล้วก็ตัวแบบทาง
อืม เออ
ตัวนี้เขาจะเรียกชามสไลด์ตัวขับ ตัวนี้จะเป็นชามสไลด์ตัวตาม
อืม
เพื่อเอามาขับสายพานตัวนี้เหมือนมอไซค์มอไซค์จะเป็นอ่าตัวสายพานผ้าสายพานยางอะไรพวกนั้นแต่อันนี้มันจะเป็น โซ่เหล็กโซ่เหล็กเนี่ยซึ่งมันสึกไปหมดแล้ว ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามันสึกมันแบนแล้วมันเป็นร่อง เนี่ยครับตัวที่ชามจะเป็นร่องหมดเลยทำให้รถกระตุก อ่ามันจะเดินเดินไม่ smooth แหละ
คือมันจะเหมือนเวลามันสายพานมันยืด
อ่าใช่ใช่
พอสายพานมันยืดตัวแล้วเนี่ยเวลาตอนช่วงที่ระยะกดอ่ะมันเลยกดเยอะขึ้นกว่าเดิม
ใช่
แล้วพอถอนเนี่ยสายพานที่ยืดออกไปแล้วเนี่ยมันทำให้ มีการอาการที่กระตุกขึ้นมา
ใช่ใส่อ่าตัวสายพานกระพือ
อ่าสายสายพานกระพือแต่ไอที่อาการสั่นเนี่ยมันค่อนข้างเห็นชัดที่ตัวตัวนี้ไหมมันมีรอยด้วย
อ่า ใช่เนี่ยครับที่มันสั่นเพราะตัวเนี้ยตัวชามสไลด์ ชามสไลด์เป็นสไลด์อย่างนี้อ่าพอมันบีบเข้าไอ้ตัวเนี้ยก็จะทางออก
อือฮึ อืม
อ่า ซึ่งพอมันบีบแล้วมันเลื่อนเลื่อนไม่ smooth อ่ะมันก็จะตึ๊ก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 เหมือนอารมณ์มอไซค์คลัตช์หมดประมาณนั้น ซึ่งซึ่งข้างในมันจะเยอะกว่านี้กว่าที่เห็น
อ่าฮะ
เนี่ยสึกหมดเลย สึกหมดเลย
รอยสึกเนี่ยจริงๆมันมองจากในในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะแต่ถ้าถ้าเอาสังเกตง่ายๆเลยเราเอามือลูบเนี่ยเราจะเห็นรู้จับจับแล้วเข้าใจว่ามันเป็นรอยเส้น
กล้อง ใช่
อ่าประมาณนั้นก็คือเอาง่ายๆว่าความเสียดทานของเหล็กเนี่ยกับเหล็กอ่ะมันชนกันเลยทำให้พอเวลามันสีกันแล้วเนี่ยทำให้มันมีเส้นหรือว่ามีเศษเนี้ยเข้าไปติดขัดเลยทำให้เกิดอาการที่แบบติดขัดแบบเนี้ยที่กระตุกเนี่ยออกมาด้วยเช่นกันแล้วก็บวกกับตรงที่อย่างที่ผมบอกในเรื่องของน้ำนะครับที่เข้าไปในระบบเกียร์นะครับมันไม่มีการหล่อลื่นนะครับพอเวลาเกียร์ทำงานสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ชามมันจะค่อยๆสึกไปเรื่อยๆซึ่งชามเนี่ยมันมันชัดเจนมากในส่วนของตรงตรงเนี้ยนะเนี่ย เอาไฟส่องจะเห็นปะ เออ บูวิว่าเนี่ยส่องเลยเนี่ยชัดเลยเนี่ย เห็นไหมมันจะเป็นร่องๆริ้วๆซึ่งชามตามจริงแล้วมันจะต้องเห็นแล้วเป็นเงาเงาอ่ามันจะต้องเห็นแล้วเป็นเงาเงานั่นเองในเคสนี้นะครับปัญหานี้เราไม่สามารถซ่อมในตัวของชามได้นะครับเราจะต้องเปลี่ยนนั่นเองนะตัวชามสไลด์ทั้งสองตัวนี้คือเราควรที่จะต้องเปลี่ยนไปด้วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นถ้าเราเปลี่ยนแค่ตัว ซี วี ที ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดอาการแบบเดิมเนี่ยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการสั่นและกระตุกแล้วมันจะทำให้เกิดปัญหาที่ซ่อมแล้วไม่จบสักทีนั่นเองนะครับผมก็ในวันนี้ครับเล่าสู่กันฟังนะฮะกับปัญหาที่เราได้พบเจอนะฮะแล้วก็ในส่วนของเกียร์เนี่ยที่เรา overhaul ไปแล้วเราก็เปลี่ยนตามนี้แหละแล้วก็มีซีลอีกหลายตัวที่อยู่ข้างในนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมกองเกียร์นะฮะนี่ค่อนข้างเห็นชัดยังมีเศษของ C ไอ ซี วี ที แตกแล้วไปกระเด็นโดนด้วยเนี่ย เนี่ย นะฮะ อ่าเออมันหลุดออกมาจากร่องแล้วเข้าไปขัดนะครับอันนี้คือกองตัวในนะฮะนี่หน้าตาก็เป็นอย่างนี้แหละนะก็ประมาณนี้ส่วนเซ็นเซอร์ต่างๆเดี๋ยวเราจะมาตรวจเช็คดูกันหน้างานอีกทีหนึ่งว่าพอเราประกอบขึ้นไปแล้วยกเข้าไปแล้วเนี่ยมีเซ็นเซอร์ตัวไหนอีกบ้างไหมที่มันยังมีให้ฟ้องแล้วให้เราเปลี่ยนหรือเราให้ซ่อมอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่ามีเซ็นเซอร์ตัวไหนที่เสียก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าอาการของตัวเกียร์เนี่ยมาค่อนข้างที่จะหนักการที่เซ็นเซอร์โดนน้ำเปล่าเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็บวกกับตรงที่ สายพานนะครับที่มีเศษร่อนนะครับอาจจะเข้าไปอุดตันในรูต่างๆที่เป็น pressure ต่างๆด้วยเช่นกันก็ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราลองยกขึ้นดูแล้วก็เดี๋ยวเราทำการตรวจเช็คอีกทีหนึ่งว่าระบบสายไฟเป็นยังไงกันบ้างต่อมาครับในส่วนของการ overhaul เกียร์เนี่ยของเราทำไม่เหมือนที่อื่นเพราะเราทำแล้วเราเปลี่ยนทุกอย่างทีเดียวครั้งเดียวจบนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกียร์นะครับและก็ซีลท้ายเครื่องด้วยเช่นกันซีล torque นะครับแล้วก็ซีลเพลาขับนะครับมีซีลแกนเกียร์ซีลตัวอื่นอีกหลายๆตัวภายนงภายในข้างในนี้เราก็เปลี่ยนหมดผ้าคลัตช์เนี่ยที่เราส่งที่เราให้ดูเนี่ยก็เราก็เปลี่ยนหมดเลยนะผ้าคลัตช์นะครับผมเพราะว่าบางที่ราคาถูกกว่านะครับแต่ว่าบางที่เปลี่ยนแค่สายพาน ซี วี ที และที่เหลือเป็นค่าแรงนั่นเองพูดแค่นี้นะครับแต่ว่าอยากให้ลูกค้าเข้าใจว่าบางครั้งแล้วเฮ้ยโอ้โหทำกับที่ Squad แม่งราคาแพงกว่าทำที่นู่นราคาถูกกว่าก็อยากให้ทุกท่านได้เข้าใจว่าสิ่งที่เราเปลี่ยนเนี่ยเราเปลี่ยนทีเดียวทุกอย่างครั้งเดียวจบรับประกันหนึ่งปีนะครับผมก็ประมาณนี้ชัดเจนนะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากไปมีปัญหาเรื่องเกียร์ในเคสคล้ายๆแบบนี้นะครับก็รอเข้ามาตรวจเช็คกับเราก่อนก็ได้นะครับโอเคตามนั้นเดี๋ยววันนี้น้องยกขึ้นแล้วครับ จบเป็นที่เรียบร้อยครับจากที่เราประกอบเกียร์เข้าไปแล้วก็เอารถไปลองใช้มาแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าสมบูรณ์กลับมาเป็นรถเหมือนเดิมแล้วนะฮะจากที่กระตุกตอนแรกก็ตอนนี้ไม่กระตุกแล้วครับขับ smooth เหมือนเดิมปกติดีนะครับสิ่งที่เราได้ทำไปก็แจ้งอีกครั้งหนึ่งละกันในส่วนของ overhaul เกียร์นะครับผม overhaul เกียร์เปลี่ยนซีลท้ายเครื่องเปลี่ยนซีล torque เปลี่ยนซีลเพลาขับเปลี่ยนซีลข้างในเครื่องเปลี่ยนสายพาน ซี วี ที เปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนชามสไลด์นะครับแล้วก็เปลี่ยน oil เกียร์ด้วยกองนอกในอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จุกจิกจุกจิกที่ระบบในเกียร์นะครับล้างสมองใหม่นะครับก็ทุกอย่างเลยนะก็ทำให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็อย่างที่ผมบอกก็คือผมจะเปลี่ยนทุกอย่างให้มันจบเลยทีเดียวเวลาทำนะครับไม่ไม่ค่อยอยากจะทำแบบจุกจิกจุกจิกหลายรอบเวลายกเกียร์เข้าออกมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันนะใช้เวลาอยู่พอสมควรเช่นกันนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับรถคันนี้ครับหลังจากที่เราไปประกอบแล้วก็ไปลองใช้มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ดีไม่มีโค้ดอะไรเด้งนะครับแล้วก็ปัญหาที่เรื่องสั่นก็หายไปเด็ดขาดเลยนะครับผมแล้วก็ส่วนเซ็นเซอร์ก็ยังใช้งานได้ปกติดีเหมือนเดิมนั่นเองนะก็ถือว่าไม่ได้มีความเสียหายเยอะมากจนเกินไปนักนะครับก็สำหรับรถคันนี้นะก็แล้วก็สำหรับคำแนะนำนะครับในการใช้งานในเรื่องของระบบเกียร์นะครับปั๊บแนะนำว่าให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ตามระยะ สี่หมื่น โล เปลี่ยน สี่หมื่น โลเนี่ยเราเริ่มเปลี่ยนกองเกียร์ตัวนอกแล้วก็ตัวในได้แล้วนะครับแล้วก็ทำการ flushing สักครั้งหนึ่งก็ยังดีนะครับทุกๆ สี่หมื่น โลหรือ ห้าหมื่น โลก็ได้นะครับเพราะว่า คือทางศูนย์อ่ะเขาจะให้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ในช่วงแบบปลายๆเกือบแสนโลไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะนานไปหน่อยสำหรับตัวผมเองนะครับแล้วก็กองเกียร์เนี่ยควรที่จะต้องเปลี่ยนหรือถ้าใครที่ หมั่นเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ใกล้ๆกับน้ำมันเครื่องเลยเนี่ยก็ทุกๆ สองหมื่น โลก็ได้ครับเปลี่ยนทีนึงก็ดีเช่นกันนะครับเพราะว่าน้ำมันเกียร์จริงๆมันไม่ได้แพงนะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ครบหมื่นโลพออีกหมื่นโลต่อมาก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็จะค่อนข้างที่จะแบบถนอมเกียร์ของเราให้ยืดอายุการใช้งานที่ยาวขึ้นนั่นเองนะครับผมผมเองก็ค่อนข้างห่วงนะครับสำหรับรถที่ เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับบางคนแล้วเราอาจจะลากรอบสูงหรือในช่วงระหว่างแซงมันจะต้อง kick down รอบมันสูงสายพานมันยืดเร็วฮะพอสายพานมันยืดเร็วอายุการใช้งานของตัวรถมันก็จะสั้นลงไปกว่าเดิมนะครับผมพอเวลาซัดบ่อยๆอะไรเงี้ยหรือรถที่แต่งหรือ remap มาเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องหมั่น maintenance มันเลยนะต้องบอกตามตรงในส่วนของเกียร์ ซี วี ที นะครับเพราะไม่งั้นจะกลายเป็นว่าเสียเงินก้อนใหญ่พอสมควรเลยนะครับในการที่จะซ่อมมันขึ้นมาหรือเปลี่ยนมันขึ้นมาหรือ overhaul มันขึ้นมานั่นเองนะครับผมก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับในคำแนะนำในวันนี้นะครับผมและฝากร้านของเราครับ SQUAD Service Center ครับผมร้านของเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะตั้งแต่ เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับผมทุกแพลตฟอร์มของเราสามารถติดต่อได้เข้ามาใน คิว อาร์ Code ของเราด้านข้างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็รบกวนโทรนัดจองคิวกันเล็กน้อยนะครับว่าเออวันนี้เดี๋ยวจะเข้ามานะหรือว่าจองตอนเช้าบ่ายเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับเราจะได้ทำคิวลง booking เอาไว้ให้เพราะบางวันก็ มีเวลาที่แบบพอสามารถที่จะลงคิวให้กับลูกค้ามาในช่วงเวลานั้นๆต่อได้เช่นกันก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ของเราครับ ศูนย์ เก้า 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 ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่ง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สี่ สี่ หก หนึ่ง นะครับผมร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนจตุโชตินะครับไปมาสะดวกแนะนำว่าให้เข้า Google Map เลยนะครับ search คำว่า SQUAD Service Center เจอแน่นอนนะครับผมมาถึงที่ร้านของเราเลยนะฮะก็แนะนำว่าดูในเส้นทางของ Google Map เอาละกันนะจะได้ดูระยะทางและระยะเวลาของลูกค้าด้วยนะครับผมก็ฝากแล้วกันครับสำหรับซ่อมรถยนต์บ้านๆในวันนี้และโปรโมชั่นของเราครับที่เรามีโปรโมชั่นในถึงภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ก็อย่าลืมเข้าไปตรวจเช็คในส่วนของโปรโมชั่นในส่วนของ Set Zero ส่วนลดในการเปลี่ยนผ้าเบรกหรือเปลี่ยนจานเบรกนะครับก็ลองเข้าไปเช็คกันดูหรือว่าสอบถามกับทาง แอดมินของเราดูก็ได้อีกหนึ่งอันครับอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับลูกค้าที่ใช้ S Pay Later แล้วกันนะฮะก็สามารถใช้กับทางร้านเราก็ได้เช่นกันในเรื่องของการผ่อนนะครับผมก็ลองไปศึกษาดูบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วเนาะในเรื่องของใช้แอปส้มเนี่ยเอ่อ S Pay Later เนี่ยซื้อของสินค้าใน ใน Shopee ในแอปส้มเนี้ยนะครับก็อาจจะผ่อนจากในนั้นแต่ลูกค้าสามารถซื้อสินค้าหรือมา service กับทางร้านเราใช้ S Pay Later ได้แล้วนะครับนานสิบสอง เดือนด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณนี้เผื่อว่าเป็นทางเลือกและทางออกสำหรับลูกค้าหลายๆท่านนะครับสอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับผมก็สำหรับในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ประโยชน์ดีๆแบบนี้ให้กับท่านผู้ชมคนอื่นๆต่อๆไปด้วยแล้วกันครับสำหรับปั๊บเองวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม โปรโมชั่นซัมเมอร์ช่วงสงกรานต์นี้เที่ยวหายห่วงแน่นอน ตั้งแต่เมษายนไปจนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ โปรแรกสำหรับลูกค้าเก่า เข้ามาใช้บริการใดก็ได้เกิน สองพัน บาทขึ้นไป ลดทันที ห้าร้อย บาท ไม่สามารถร่วมกับโปรอื่นๆได้นะ โปรโมชั่นที่สอง Set Zero Honda และ Toyota เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำหล่อเย็น น้ำมันเบรก พร้อมเปลี่ยนถ่ายในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นที่ สาม เปลี่ยนผ้าเบรกยี่ห้อ Nexter Compact พร้อมเปลี่ยนจานเบรก สอง ล้อหรือ สี่ ล้อ รับส่วนลดไปเลย สามร้อย บาท โปรโมชั่นที่ สี่ ซื้อจานเบรก ที อาร์ ดับเบิลยู หรือ Run Stop รับส่วนลด ห้าร้อย บาท โปรโมชั่นที่ ห้า ซื้อยางรุ่นใดก็ได้ พร้อมตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ประกันหลังการขายสำหรับยางฟรี หนึ่ง ปี ไม่ว่าจะเป็นยางยี่ห้อ Pirelli Toyo Yokohama ร่วมรายการบัตรเครดิตผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนธนาคารกสิกรด้วยนะ โปรโมชั่นที่ หก ซื้อโช้ค โอ อี เอ็ม หรือสตรัทปรับเกลียวยี่ห้อใดก็ได้ พร้อมติดตั้ง ร่วมรายการผ่อนบัตรเครดิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนธนาคารกสิกรด้วยเช่นกัน โช้ค โอ อี เอ็ม ของเรามียี่ห้อ Showa Monroe Tein Pro Basic สำหรับสตรัทปรับเกลียว ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มียี่ห้อ Silver Neo Max Prime Neo Max วัน Caribbean Fin อาร์ เอส Gap เอส อี Pro และตัวท็อปรุ่นอื่นๆ อีกหลากหลายรุ่น สอบถามกันเข้ามาใน inbox นะจ๊ะ สินค้าทั้งหมดรวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว ใช้บัตรเครดิตชาร์จค่ารูด สามเปอร์เซ็นต์ โปรลูกค้าเก่าไม่สามารถรวมกับโปรอื่นๆได้ สินค้าและงานบริการของเรารับประกัน หก เดือนถึง หนึ่ง ปี ไม่รวมสินค้ามือสอง สามารถจองสิทธิ์โปรโมชั่นไว้ก่อนหมดเขต ใช้ได้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบแปด